ชีวิตเบเกอร์ ความพังเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ เวลาที่เราตีโดเนี่ยเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยเกิดขึ้นเสมอเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ เกิดการตีแล้วโดฉีกแล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เคยโดฉีกครั้งหนึ่งแต่สาเหตุนั้นนะเกิดมาจากแป้งที่โปรตีนต่ำใช่ไหมคะคราวนี้ไม่ได้เกิดจากแป้งแล้ว เกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากเครื่องตีค่ะ เครื่องตีมอเตอร์ทำงานผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการโดฉีกขึ้นมาอีกแล้วค่ะ แต่เราจะทิ้งโดไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเสียดายมาก ถ้าเราเอามันมาปลุกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย มันจะฟื้นไหม ปุ๊กมี item เด็ดอยู่ item หนึ่งค่ะ ก็คือตัวนี้ นี่คือ Bread Improver ที่ชื่อว่า Eka pan มันจะช่วยให้โครงสร้างของกลูเตนเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะช่วยเพิ่ม volume ของเนื้อขนมปังหรือเนื้อโดด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้นะคะ เราจะใช้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ก็จะใช้แป้งอีกตัวหนึ่งก็คือแป้งหงขาวของเราเนี่ยแหละค่ะ โปรตีนของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาอยู่กับเรายาวนานมากว่า หกสิบ ปีแล้วค่ะ ปุ๊กมีเจ้าตัว Old dough ตัวนี้นะคะ ที่กลูเตนฉีกย่อยยับไปเนี่ย ปุ๊กจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้ง เพราะฉะนั้นปุ๊กก็เลยจะต้องใช้แป้งเป็น สอง เท่าของเจ้าตัวน้ำหนักของ Old dough นั่นเอง hydration ตัวนี้หรือน้ำตัวนี้ที่ปุ๊กจะใส่ลงไปในสูตรวันนี้นะคะ ปุ๊กจะใช้น้ำแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งเท่านั้นเอง เพราะตัวนี้เขามีน้ำอยู่แล้ว ตัวที่เหลือเนี่ยปุ๊กก็อยากให้มันรู้สึกว่ามีความนุ่มมากขึ้นแต่ยังเป็นโหมด lean อยู่นะคะ ปุ๊กก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอก ใช้เกลือและเขามีความนุ่มนิดนึง ปุ๊กก็ใช้น้ำตาลทราย เดี๋ยวมาตีแล้วมาดูกันว่าโดมันจะฟื้นคืนชีพได้ไหมค่ะ เวลาเราใส่นะคะ ไม่ต้องมีลำดับก่อนก่อนหลังนะคะ คือใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องตีของเราแบบนี้เขาจะเรียกเครื่องตีว่า spiral mixer นะคะนี่แล้วก็ใส่เจ้าตัว Old dough ตามลงไปค่ะโอ้โหดูสิคะ ยับเยินมาก ถ้ามันไม่ยับเยินนะคะ มันจะเป็นแบบว่าโดเนียนๆเลยนะคะ น้ำมันมะกอกสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะน้ำตาลทราย เกลือค่ะ ไม่ต้องเรียงค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันได้เลย
Old dough ที่ใช้เนี่ยมียีสต์อยู่แล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันขึ้นแบบ slow slow เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมยีสต์ลงไปอีกนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้เร็วขึ้น เราก็สามารถเพิ่มยีสต์ได้อีกสัก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เริ่มจาก speed ต่ำก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันฟุ้ง แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็เพิ่มเป็น speed ที่แรงสุดได้เลยค่ะ เราก็ตีนวดไปจนกระทั่งมันขึ้น window pane ค่ะ คุณสมบัติตัวหนึ่งของ Eka pan เนี่ยคือพอเราตีขึ้นเป็นโดเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปพักให้เขาขึ้นสองเท่านะคะ ก็คือเดี๋ยวพอมันตีเป็นโดเสร็จแล้วเนี่ยเอามาวางพักไว้ สิบห้า นาทีก็ตัดแบ่งได้เลยค่ะน้องคืนชีพแล้ว น้องคืนชีพแล้ว น้องคืนชีพแล้ว ฉันคือผู้คืนชีพโด เก็บอากาศนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วมาตัดแบ่งกันเลย ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วค่ะ เราตัดแบ่งโดได้เลย วันนี้นะคะปุ๊กจะทำโดใส่ลบเนี้ยเพราะมันจะเห็นง่ายที่สุดว่าเวลาฉีกเนื้อออกมาแล้วเนื้อมันมีเยื่อใยเป็นแบบไหนนะคะสำหรับเจ้าพิมพ์แบบนี้นะคะ คุณฉีดสเปรย์น้ำมันลงไปค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้เป็นการทาเนยขาวใช่ไหมคะ แต่สมัยนี้เนี่ยมันมีสเปรย์น้ำมันแบบนี้แล้ว ซึ่งมันเป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ เราสเปรย์ไปเลยค่ะ ปุ๊กจะใช้โดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะอบแบบปิดฝานะคะ ตัดโดกันเลย ตัดแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ pre-shape ยาวๆแบบนี้ไว้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอาไว้ข้างในให้หมดนะ จะได้ไม่มีรอยต่อ เสร็จแล้วถ้าเราอยากไล่อากาศออกให้หมดนะคะ แล้วก็รีดน้องสักนิดนึง มันจะได้ไม่มีฟองอากาศข้างในนะคะ รีดก็คือการไล่อากาศอีกทีหนึ่งค่ะ ขยายโดนิดนึงนะคะ ก็ม้วนไปเลยค่ะ เวลาม้วนนี่จิกจิกไปตลอดนะคะ มันจะได้ไม่มีฟองอากาศข้างใน ทิ้งไว้ให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ หรือสองในสามของพิมพ์ก็เอาไปอบได้เลยค่ะ เวลาอบนะคะ เราก็จะอบแบบปิดฝาแบบนี้นะคะ ที่ฝาก็จะต้องฉีดน้ำมันด้วยเช่นกัน เอาเข้าเตาอบนะคะ อบที่ไฟสูงๆเลยค่ะ สองร้อยสามสิบ องศา อบอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนอบก็ใช้ไฟบนไฟล่างเลยค่ะ มาดูเนื้อภายในของน้องที่เราปลุกคืนชีพมาดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง จะนุ่มหรือเปล่านะ ลุ้นสุดๆเลยค่ะ หูย คุณผู้ชมคะ ทุกท่าน มันนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่ฟื้นคืนชีพมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะแค่คุณต้องมีตัวช่วยเท่านั้นค่ะ จำได้ไหมคะ ต้นคลิปปุ๊กบอกว่าตัวช่วยคืออะไร หนึ่ง ก็คือเจ้าตัวอีก้าปังหรือเรียกว่า Bread Improver นั่นเอง และอย่างที่สอง คุณจะต้องใช้แป้งขนมปังที่มีโปรตีนที่แข็งแรงนะคะ มาช่วยกันค่ะ เท่านี้คุณก็จะฟื้นคืนชีพ เจ้าตัว Old dough ที่กลูเตนฉีกพัง ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะคะ เอามาฟื้นชีพได้แบบนี้ค่ะ